รัศมีบาโดไม่ได้หรอก
ต้องให้วงมันทำเดี๋ยวกูถือให้
มาดูให้ก็บุญแล้ว ต้องกรีดมาต้องหน้ามาต้องกรีดมา
สวัสดีครับ พวกเราวงมีอะไรครับผม
เฮ้ยเมื่อกี้มึงอยู่ข้างบนไหม
มาจากโรงเรียนการศึกษาอะไรครับ
เมื่อกี้มึงอยู่ข้างบนไหม
ก่อนอื่นครับขอแนะนำมือกีตาร์ครับเพิ่มครับ มือกลองครับบอสครับ มือกีตาร์อีกคนครับโจ้ครับ มือเบสเบียร์ครับผม ขอขอบคุณเวทีนี้มากครับที่ให้โอกาสพวกเรานะครับขอบคุณครับ มาฟังเพลงแรกของเราครับเป็นเพลงช้าครับจะได้ไม่ลืมกันครับ
ช้ามากไหม
ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกันเรา แค่ห่างกันเพียงเอื้อมมือแต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่งไหนๆฉันขอสัญญา จะทำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุดลึกทุกใจ ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะได้ไม่ลืมเธอ ปลาย ขอบฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกันต้นไม้ ต้นนา จะดูแลรักษามัน ฉันคงคิดถึงเมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้ ฉันขอสัญญา จะทำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้
เชียร์ปื้มด้วย
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะทำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไปอย่างนี้ อย่างนี้ จบไปแล้วครับเพลงแรกของเราครับต่อไปมาฟังเพลงเร็วของเราครับ แอบเหงาครับผม เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนนั้นที่รักเรา เท่านี้ ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเราแค่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจมันเต้น ไม่รู้ว่าเมื่อไร เหมือนมันยังห่างไกล ฉันจะตามสบายเหมือนทุกๆทีไม่มีทุกข์ร้อนอะไร ก็ขอดนตรีบรรเลงเพลงที่คุ้นเคยเราเองเพิ่งร้องไป ถึงใครๆไม่เป็นไรสักหน่อย แต่พอมองดูคนที่เขา มีใคร แม้ว่าผู้คนจะลายล้อมอยู่ยังเพลอเหงาในใจ เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนน่าที่รักเรา เท่านี้ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเราแต่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา ไม่รู้ว่าเมื่อไรเมื่อมันยังห่างไกล นาฬิกาเวลาเพิ่งจะเที่ยงคืนผู้คนก็มากมาย พอดนตรีบรรเลงเพลงให้เต้นกันใครๆคนก็เต้นกันไป ยิ้มและทักทายคนรู้จัก แต่คงไม่มีใครลึกซึ้งใจเรา แม้ว่าผู้คนจะลายล้อมอยู่ยังเพลอนึกเบาๆ เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนน่าที่รักเรา เท่านี้ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเราแค่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา ไม่รู้ว่าเมื่อไรเมื่อมันยังห่างไกล ยิ้มและทักทายคนรู้จัก แต่คงไม่มีใครลึกซึ้งใจเรา แม้ว่าผู้คนจะลายล้อมอยู่ยังเพลอเดิน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เป็นของเราเมื่อไรจะมีใครใครสักคนน่าที่รักเรา เท่านี้ที่ต้องการขอเกินไปตรงไหน เมื่อไรจะมีใครใครสักคนที่เคียงข้างเราแค่อยากจะมีคนที่ทำให้ใจไม่ต้องเหงา ไม่รู้ว่าเมื่อไรเมื่อมันยังห่างไกล ไม่รู้ว่าเมื่อไรเมื่อมันยังห่างไกล ขอบคุณครับ
วงที่10ครับมิไรนะฮะจากโรงเรียนกันสูตรศึกษาลัยนะฮะ มาสมาชิกนะฮะ เวลาที่เหงาทำอะไรฮะเวลาที่เหงารู้สึกตัวเองเหงา ไม่ได้เล่นดนตรีเหรอ
ครับ
นี่เขามีแฟนคลับ
เตะบอลครับ
ไหนวันนี้มี FC มาเยอะไหม เยอะมากนะฮะเยอะนะฮะเยอะเอาคนนี้
หน้ามาครับ
เอาหน้ามาจ้างมาเท่าไหร่ คนละ 500จ้าง
พี่มิกต้องถามเหมือนเมื่อคืนที่พี่มิกถามสิคะ
ว่า
ว่าวิธีการปลดปล่อยของน้องคือวิธีอะไร
อ๋ อเวลาที่เครียดอ่ะเมื่อคืนที่พี่ถามน้องวงอะไรไปไม่รู้
เออ
บางครั้งที่คนเรามันมีเครียดเหมือนกันนะน้องมีวิธีการปลดปล่อยยังไงเวลาอยู่บ้านเราเครียดอะไรเงี้ย
เตะบอลครับไม่ใช่
อ๋อเตะบอลนะฮะอ่ะโอเคครับวันนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับวงมิไลฮะกรรมการครับ
สวัสดีครับวงมิไล ก็ เอาเพลงแรกก่อนนะครับ ภาคดนตรี นะครับมือกลองครับ บางกว่าคนอื่นเขานะครับต้องฝึก เพิ่มพลังอีกนิดหนึ่งฝึกเรื่อง dynamics นะครับกีตาร์ ก็ ใช้ได้แต่ว่ามันคอยจะดังล้น นะครับโดยเฉพาะกีตาร์โซโล่นะครับเวลามันล้นไปนิดหนึ่งตอนที่เป็น rhythm นะครับส่วนเบสก็ต้องคุม sound กับกลองให้ได้ เราเป็นทีมเดียวกันเราต้องไปด้วยกันให้ได้นะครับร้อง ขึ้นมาดีแต่ท้ายๆมียุบ นะครับมียุบยุบนิดๆส่วนเพลงที่สองนะครับกีตาร์ดังล้นเลยแหละดังมากกว่าเพลงแรกอีกทำให้ความโดดเด่นของเสียงร้องมันหดหายลงไปก็ ฝากไว้ต้องฝึกซ้อม ต้องฟังกัน ต้องขยันแล้ววันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จครับโชคดีครับ
ค่ะ
ครับผมเนี่ยฮะก็เป็นคำติชมจากคณะกรรมการนะครับก็นำไปนะครับแก้ไขในครั้งต่อไปนะครับสมมติ
ใช่ ถูกต้อง
ถ้าเกิดว่ารักดนตรีนะฮะ
ใช่แล้วค่ะก็อย่าลืม
เราคิดจะเล่นต่อนะฮะ